สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมขอแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดและบรรยากาศดีที่สุด ขอเชิญทุกท่านมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวริมคลองแม่ทองพันชั่ง วิวหลักล้านณปากคลองประมง มองเห็นปากอ่าวไทย มีเมนูให้เลือกมากมาย เจ้าของร้านน่ารักเป็นกันเอง เปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น หยุดเฉพาะวันจันทร์ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศในร้าน ตามผมมาเลยครับผ่านมาสมุทรสาคร อย่าลืมแวะมาทานกันนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ หน้าหมู่บ้านชาวประมง อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ